ความฮัก มันเป็นจั่งใดอ้ายความฮัก
<laughs> ความฮัก
อืม
<laughs> ความฮักนี่เฮามักกัน มันก็เป็นสิ่งที่ มีคนข้างเคียงมีคนรักล่ะครับ ความฮักความฮักก็คือบ่เกี่ยวกับเพศกับวัย
อืม ครับบ่เกี่ยวกับเพศ
บ่เกี่ยวกับเพศกับวัยเฮามักกันได้หมดนะครับบ่ได้ว่าความมักที่เกี่ยวกับเพศกับวัยบ่แม่น คนสิมักกันนี่ มันมักกันได้หมดครับ เป็นผู้สาวผู้บ่าวมันก็เป็นกันได้ อย่าลืมบ่เกี่ยวกับอายุบ่เกี่ยวกับ เพศ เพศก็บ่เกี่ยวอายุก็บ่เกี่ยว
เพศบ่ต้องเล่นบ่ครับ
เป็นผู้ชายมักกันผู้ชายก็ได้แม่หญิงมักกันแม่หญิงก็ได้หรือว่าผู้ชายมักแม่หญิงก็ได้
ครับ
มันบ่ได้เกี่ยวกับเพศครับ คนสิมักกันคือมันเป็นคนที่ว่า เฮาต้องการเปรียบเสมือนคือหยังว่าเป็นเพื่อนหรือเฮาอาจจะเป็นคนสนิทหรือเฮาอาจจะมักกันเป็นแฟนจังซี้ก็ได้
ครับ
นะครับ มันมักกันได้หลายหลายแบบครับ อย่างนี่แหละครับ อยู่คุยกัน เมื่อกี้ก็ดีครับมื้อนี้ดีใจคือกันครับ มีคนต่อมมาเล่นนำมื้อนี้
ครับ
บรรยากาศดีๆครับ
ลมหนาววีวี
ลมหนาววีวี เจแปน <laughs>
สุดท้ายแล้ว เขาก็บ่อยู่กับเราเนาะ
ครับ
ครับ
ก็คือว่าเขาจะอยู่ได้เนี่ยก็ต้องมีแบบว่า เขาจะต้องเป็นคนที่เชื่อถือเฮา
ในระดับหนึ่ง
เป็นคนที่ว่า คิดว่ามั่นใจว่าความเชื่อถือนี้ ก็เขาต้องมีความซื่อสัตย์หรือมีความดีต่อคนนั้น คือความรักกันเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้หลายอย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันบ้างเชื่อถือกันบ้าง นะครับ แล้วก็เป็นที่สามัคคีปรองดองกันทำดีต่อกัน มันมีหลายรูปแบบของความรัก นะครับ เราสาม
นี่คือมุมมองความรักของนายอั๋นนะครับ
ใช่ แต่สำหรับผมก็เหมือนว่าก็เป็นโสดอยู่ก็จริงนะครับ
ก็ ครับ
แต่ว่าผมก็มีความรักในตัวผมยึดถือว่า
มีมุมมองของตัวเองอยู่
คือมีมุมที่ความสุขของตัวเอง
ครับ
ที่สามารถมอง ก็เปรียบเสมือนว่าเราแบบใช้ชีวิตแบบคุ้มค่า เราไม่มีผู้หญิงมาอยู่ด้วยก็เรามีความสุขเพราะว่ามันก็ประหยัดเงินไปหนึ่ง
ก็อยู่ได้
ก็อยู่ได้
ไม่มีเขาก็อยู่ได้
ใช่เพราะเรามีบ้านมีเงินซื้อกินหรือ
มีทุกอย่างแล้วรถจอดไว้ไหน
ครับ รถจอดไว้โน่นนะรถอ๋อรถเหรอ
อ๋อ รถอะ
เออจอดไว้โน่น <laughs> บ้านพี่เดียวใช่
ออกรถไม่บ่ โอ้
นะครับ
นะครับ ทุกอย่างพี่แกมีหมดทุกอย่างแล้วนะครับมีบ้าน
เขาก็มี ครับ
มีรถ มีเงิน แต่ไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไรเนาะพี่เนาะ
ครับแฟนนั้นก็คือคิดซะว่าเอามาเพื่อความทุกข์เราเหมือนเดิม
อ๋อ
เราต้องทุกข์ทางเงินแน่ๆ
สุดยอด
เอามาก็เปลืองเงินเราเปล่าๆ เราเอาแบบอิสระเนี่ยมันจะประหยัดเงินสบายกว่าเยอะ นะครับ แต่ถ้ามีไปก็ดีไปอย่างหนึ่ง มันก็แก้เหงาแก้ทำให้เรามีความรักอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่คิดว่าไม่ใช่ว่าไม่เคยมีนะเคยมีเหมือนกัน
ครับ
<laughs> แต่ก็เลิกกันไปแล้ว นะครับ ผู้หญิง เลิก
โอเคครับ นี่แหละคือมุมมองของนายอั๋นนะครับ ในด้านอีกด้านหนึ่งนะครับผม
ครับผม
ฝากไว้ให้คิด สวัสดีครับ
ครับผม